ท่านผู้ชม FC แฟนช่องคนกับช้างทุกท่านนะครับผมนะครับเรามาตามตัวเลขนะครับผมตามตัวเลขของอาจารย์เนี้ยนะครับผมนะครับอาจารย์เนี้ยนะครับผมที่เข้ามานะครับผมสลับตัวเลขนะครับผม3ชุด3ตัวนะครับท่านผู้ชมชุด3ตัวนี้จะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับผมให้ท่านผู้ชมนะครับผมใช้สมุดและปากกาเตรียมจดนะครับผมตอนนี้เราเดินทางมาถึงแล้วนะครับผมนะครับอาจารย์เนี้ยก็อยู่กับเรานะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทางช่องและทีมงานของเรายังคงเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและตัวเลขทุกตัวก็ยังมีสิทธิ์หลุดเช่นเดียวกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปตามสูตรคำนวณ3ตัวของออนเนี้ยกันเลยนะครับผมนะครับ
เนี่ยสามตัวนะครับผม
ครับสวัสดีครับวันนี้ครับ
นะครับ
ครับผมครับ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 
ผมสวัสดีครับผม ไปจะได้เนาะครับสูตร3ตัวนี่เลยคำนวณแล้วบ่ครับผม
คำนวณแล้วคำนวณแล้วครับ
คำนวณแล้วครับมีตัวเด่นตัวใดตัวเป็นพิเศษไหมครับตอนนี้ไหมครับผม
ก็ ไม่ได้ว่าเด่นหรอกเอาถ้าสมมติเด่นผมจะเอา084แหละครับถ้าด้านนี้เลยครับ
ถ้าเด่นนะ
ครับ
การที่มาตัวเลขแต่ละตัวนี่ของอาจารย์นี่อาจารย์มันเป็นสูตรลักษณะแบบใดครับอาจารย์เป็นสูตรที่คำนวณตกต่อจาก งวดต่องวดหรือแบบใดครับ
งวดงวดต่องวดครับถ้าเลขบนออกตัวใดเขาก็เอาเลขบนตัวนั้นมาตั้งครับ เลขล่างตัวใดออกตัวใดก็เอาเลขล่างมาตั้งครับ
ตัวเลขชุด3ตัวของอาจารย์นี่อาจารย์นี่สิปล่อยประมาณจากชุดครับผมตามสูตรของอาจารย์ที่คำนวณมาได้นี่ครับ
ไม่เกิน3ชุดครับ
ไม่เกิน3หาง3ชุด
สามหางครับ
ไม่เกิน3หาง3ชุดแต่ละชุดนี่ มีตัวเด่นตัวรอง
ครับคือกันครับ
แต่ชุดนี้ตามที่ผมสังเกตนะครับของอาจารย์เนี่ยนะครับผมตามของอาจารย์เนี่ยนี่มาสี่มาตัวเลข2ชุดนี่คล้ายกันแค่เพิ่มแต้มลดแต้มเท่านั้นเองถูกต้องไหมครับอาจารย์นะครับผมเป็น 3สูตร3ตัวบน
ครับครับ ครับ
นะครับเป็นสูตรเต็งโตด
ครับครับเป็นต้น
เต็งโตดพร้อมเลยนะครับผมนะครับเดี๋ยวครับไปเบิ่งกันนะครับท่านผู้ชมนะครับสูตร3ตัวนะครับผมนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับผมตีแคปหน้าจอได้ก็แคปเด้อครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับนี่นะครับท่านผู้ชมที่แคปหน้าจอได้ก็แคปเลยนะครับสำหรับงวดวันที่ 16 มีนาคม 64 นี่นะครับ3ตัวบนนะครับผม3ตัวบนของอเนียเซียนบุรีรัมย์มี083 084นะครับเต็งโต๊ดนี่ครับเต็งโต๊ดนี่หมายถึงว่าทั้งเต็งทั้งโต๊ดอยู่ในชุด 2 ตัวเลยป่ะครับผม
ครับครับ ครับครับครับ ครับครับชุดสามตัวเลยครับ
ให้น้อยชุดครับท่านผู้ชมครับผมก็เอาไว้เป็นแนวทางเด้อถ้ามักก็ลงทุนถ้าบ่มักก็สามารถเดินผ่านได้นะครับผมเพราะว่าอ๋อเนี่ยเพิ่นก็ได้คำนวณออกมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวซูมให้ไกลๆเลยครับผม เอาแคปพี่น้องเฮาครับแคปแคปแคปผู้ใดแคปบ่ได้ก็จดเอาเด้อครับเด้อมีแค่2.2ตัว083 084ครับเพิ่มแต้มลดแต้มเท่านั้นเองครับสำหรับสูตรคำนวณนี้ของอาจารย์เนี่ยงวดนี้ก็มาทาทางน่าจะแปลกนะครับผมนะครับน่าจะแปลกยังไงหรือก็คือมีการตัวเลขตัวเดียวกันเพียงแค่ลดแต้มเพิ่มแต้มนะครับผมนะครับนี่คือสูตรคำนวณของอาจารย์เนี้ยนะครับผมนะครับตัวเลขก็ค่อนข้างที่จะสวยเหมือนกันเด้อตัด2ตัวตัด2ตัวได้ป่ะครับอาจารย์ครับชุดนี้ครับ
ได้ครับได้ครับ
ในบรรดา083นี่เขาสามารถเอาไปเฮ็ด6ประตู6หยังก็ได้กันบ่ครับ
ได้ครับได้คือกันครับ
อ๋อครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับก็คือจังหวะนะครับอาจารย์เนี่ยแล้วก็บอกนะครับผมเราให้มา2ชุดนี่เพื่อว่าท่านผู้ชมนะครับผมสีนำไปเฮ็ดเป็น6ประตูนะครับ6ประตู2ชุดนี่ก็เป็น12ประ ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง นะครับผมก็ลองเอาไปวิเคราะห์เอาไปพิจารณาเมืองหรือท่านใดที่ชอบใน 083 084 นี่ก็ลองเอาไปตัดเทศเป็น2ชุดนะครับผม2ตัวนะครับผมลองเอามึงนะครับผมนะครับหรือท่านผู้ชมตัวเลขที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับผมตรงใจกับ FC นะครับผมตรงใจกับท่านผู้ชม ก็ลองทุนนะครับผมลงทุนได้เลยนะครับผมหาซื้อฉลากกินแบ่งไว้เลยนะครับผมย้ำนะครับผมทางช่องของเรานะครับผมสนับสนุนในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมนะครับนี่คือตัวเลขของอเนียเซียนบุรีรัมย์นะครับผมสูตร3ตัวเต็งโต๊ดนะครับผมนี่คือเบอร์โทรนะครับเด้อนี่ครับผม นะครับนี่คือเบอร์โทร 0981467332 นะครับผม7332นะครับสำหรับเบอร์โทรอเนียนะครับผมนะครับในความรู้สึกของอาจารย์นะครับผมขอสอบถามนะครับผมความรู้สึกของอาจารย์นี่ครับในบรรดา2ตัวนี่ครับอาจารย์นี่มักตัวใดที่สุดครับผม
สองตัวล่างข้างบน
2ตัว3ตัวครับผมขอให้ครับ3ตัวครับผม3ตัว
ผมมัก084ครับ
มัก084
ครับ
โอ้ท่านผู้ชมนะครับผมอเนี้ยนะครับผมเน้นให้ชอบในใจนะครับเป็นส่วนตัวนะครับผมนี่ชอบตัวนี้เด้อ084นะครับผม084นี่คือตัวเลขที่อเนี้ยนะครับผมที่เพิ่น ชอบที่สุดหมายถึงเป็นตัวเลขที่ในใจนะครับผมกับบ่ได้ว่าสิฟันธงนะครับผมเป็นตัวเลขที่ชอบที่สุดในใจเพราะว่าเป็นสูตรคำนวณที่อเนี้ยชอบนะครับผมกะ สิไปตรงกับใจกับเวทีท่านใดกะ ลองไปวิเคราะห์พิจารณามึงอาจารย์เนาะ
ครับผม
ครับถ้าอาจารย์ก็เป็นแนวทางซื่อๆก็บ่สามารถที่สิบอกได้ว่าเลขสออกแบบใดจังใดเพราะว่ามันเป็นสูตรนะครับผมสำหรับประวัติความเป็นมาของสูตรของอาจารย์นี่ครับได้มาดลปานใดแล้วครับผม
ได้มาโดนแล้วครับได้เป็น10 ปีแล้วครับแต่ผู้เพิ่นให้เพิ่นก็เป็นพระเพิ่นก็มรณภาพไปแล้วนะครับ
โอ้สำเร็จที่บอกเลยตัวนี้
ครับครับ
ได้มาตามที่อาจารย์เฮ็ดมาเนี่ยครับผมตามที่อาจารย์เฮ็ดมาเนี่ยอาจารย์ เริ่มเฮ็ดนี่เริ่มคำนวณมานี่เรื่อยๆมานี่เข้ามาเรื่อยๆบอกคือว่ากำลังเริ่มคำนวณแล้วกำลังเริ่มเข้าครับ
ผมคำนวณมาเลยแต่ก่อนมันสิเฮ็ดผิดไปสู่ผมก็ต้องมาเฮ็ดดัดแปลงเอาเองคือกัน
โอ้มาปรับสูตรอีก
ปรับสูตรอีกเทื่อนึงครับ
ครับที่แรกของอาจารย์เพิ่นให้มานี่ก็มันก็มีหลุดอยู่
เพิ่น ก็ผิด ก็ถือ2เที่ยผิด10เที่ยมันบ่คุ้มนะผมก็เลยบ่นั่นผมก็เลยมาดัดแปลงของผมเองตัวนี้ครับ
มาจับจุดจับสูตรแล้วมาผสมกัน
ครับครับ
ของอาจารย์และของอาจารย์เนี่ย
ครับ ครับ
มาร่วมโตกัน
ครับ
ได้เป็นสูตรที่สมบูรณ์ขึ้นมาคือสูตรนี้
ครับ
สูตรนี้ก็เดินดีมา4งวดถ้าเกิดงวดนี้เขาก็แสดงว่าเป็นงวดที่5
ครับ
ถูกต้องไหมครับอาจารย์
ครับครับครับ
นะครับท่านผู้ชมนะครับผมนี่คือประวัติคร่าวๆย่อๆของสูตรนะครับสูตรยังไงก็คือสูตรนะครับท่านผู้ชมนะครับผมสูตรยังไงก็คือสูตรนะครับไม่เหมือนกับเลข
ครับ
ความฝันเลขนิมิต เลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับผมนี่คือสูตรนะครับผม ตัวเลขออกมาเราสามารถคำนวณได้เลย แต่เรื่องราวของสูตรเราไม่ขอกล่าวถึงนะครับผมเพราะว่าเป็นสิทธิ์ของอาจารย์เนี่ยเป็นคนคำนวณนะครับผมเราจะไม่ขอไปสอบถามในเรื่องวิธีการคำนวณและ FC ท่านใดนะครับอย่าไปถามวิธีการคำนวณของอาจารย์นะครับ อาจารย์จะปล่อยให้เป็นสะพานบุญเท่านั้นนะครับ ทางช่องของเราจะไม่มีการเอาสูตรไปนะครับผมแล้วก็ไปทำเป็นสูตรตัวเองนะครับผมนะครับทางทีมงานและทางช่องของเราจะไม่ทำแบบนั้นนะครับผมนะครับ อาจารย์ครับมีหยังสิทิ้งท้ายนะครับผมมีหยังสิฝากถึง FC บ่ครับว่าการลงทุนเป็นจังไดแบบใดนะครับผมตัวเลขตัวใดน่าจะลงทุนแบบใดจังไดครับอาจารย์มีหยังฝากถึง FC ที่มารับชมมาก่อนแน่บ่ครับ
ครับการลงทุนก็มีความเสี่ยงเด้อพี่น้อง
ครับผม
เลขหวยนี่100ตัวมีประตูมีถูกอยู่2ประตู
ครับ
ไว้พิจารณาเอาครับผม
ครับก็จ้างอาจารย์ก็ได้เป็นแค่แนวทางและสะพานบุญเนาะ
ครับ ครับเป็นแค่แนวทางเป็นสะพานบุญให้พี่น้องทุกคน
ครับเดี๋ยวผมขอเลขที่บัญชีอาจารย์เนี่ยครับผมเลขที่บัญชีของอาจารย์ใส่ตัวใดครับผม เอามาดึงบังนี่ก็ได้ครับผมเลขที่บัญชีของอาจารย์เพื่อที่ FC เพิ่นอยากสิโอนมาซอยนะนี่เด้อครับเด้อนะครับ FC นะครับผมสำหรับ FC ท่านใดนะครับผมที่อยากสิซอยนะครับบูชาผู้นะครับผมบูชาครูบูชาสูตรนะครับผมเป็นค่ากาแฟน้ำร้อนนะครับผมให้กับเซียนเนี่ยนะครับผมนะครับก็เลขที่บัญชีนะครับผมก็เดี๋ยวอาจารย์เพิ่นสิเขียนให้แล้วก็เป็นของธนาคารใดนั่งจังใดเบอร์โทรก็ โทรสอบถามเพิ่นใดนะครับผมนะครับเฮาก็สิเป็นเพียงแนวทางนะครับผมในการนำเสนอให้ FC นะครับผมนะครับแคปหน้าจอไปเด้อครับผมค่างวดหน้าเขาก็จะได้ร่วมบุญน้ำเพิ่นเป็นสะพานบุญอาจารย์เนี่ยเพิ่นก็ได้จำนวนหนึงก็ไปเฮ็ดบุญนะครับผมเฮ็ดบุญนะครับไปสร้างบุญนะครับผมนะครับ เป็นสะพานบุญต่อนะครับผม FC โอนมาเพิ่นก็เป็นสะพานบุญต่อให้นะครับผมของธนาคารใดครับอาจารย์ครับ
กรุงไทย
กรุงไทยเนาะ
กรุงไทย
วิลาปยโต
ชื่อบัญชีคุณวีระปุยุโท
ปุยะ
ปุยะโท
ปุยะโท
ปุยะ
โอ้ขอผิดขออภัยเด้อเอ็นมินใส่แว่นตาดำ ครับเบอร์โทรนะครับผมเบอร์โทร นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวซอยเป็นอะไรเด้อในเบอร์โทรอ่ะชัดๆอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องครับครับผม แคปหน้าจอแคปเลยเด้อครับ นะครับ ธนาคารกรุงไทยนะครับผมธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี 3 3 4 0 5 2 5 3 6 6นะครับชื่อบัญชีนายวีระปุยะโทนะครับสำหรับเบอร์โทรของอาจารย์นะครับเซียนเนี้ยนะครับผมหรือคุณวีระนะครับผมนะครับเลขที่เบอร์โทร 0 9 8 1 4 6 7 3 3 2นะครับ FC นะครับผมสะดวกแคปแคปเลยเด้อนะครับสะดวกแคปแคปนะครับสำหรับคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้านะครับผมที่แคปไม่ได้ก็พักหน้าจอแล้วก็จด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 เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนี่คือที่อยู่นะครับผมเลขที่บัญชีนะครับผมนะครับของอเนี้ยนะครับผมนะครับ อาจารย์ครับผมต่อจากนี้ไปอาจารย์จะเดินทางไปไสครับนี่คือเห็นแต่งตัวมา
ครับสิไป นาโพครับไป
ไปใครยังก็ครับ
<laughs> กาแฟครับ
ครับกาแฟอาจารย์ฝากเลยเลยครับผมอาจารย์มีกาแฟอย่างที่อยากให้ FC เพิ่นอุดหนุนอย่างบ่ครับผมกาแฟ
กาแฟ ลดความอ้วนหรือกาแฟบำรุงสายตาอย่างมันนี่มีครับถ้า FC ต้องการก็
โทรมาเบอร์
โทรมาเบอร์นี้ครับนำไปส่งฮอด
ส่งเครี่ส่งอีหยังบ่ครับส่งไปรษณีย์
ครับครับส่งเครีครับส่งเครีก็ส่งครับ
สรรพคุณด้านใดครับอาจารย์ครับพ่อสิบอก FC เดี๋ยวบ่ครับว่ากินแล้วมันมี
บำรุง กาแฟบำรุงสายตาก็คือเฮาตาฝ้าตาฟางที่มันเป็นต้อเนื้อต้อกระจกที่มันก็ เซาหายไหมครับ ไม่ต้องไปผ่าตัดยากครับเขาว่า
ครับผมก็ อาจารย์นี่ก็ สิได้ไปขายกาแฟเนาะนะครับสำหรับ FC ท่านใดนะครับผมที่อยากสิอุดหนุนนะครับผมกับเบอร์โทรที่แจ้งให้เด้อครับเด้อนะครับเพราะว่าอาจารย์เพิ่นก็เป็นตัวแทนจำหน่าย
ครับครับ ครับครับ ครับ
นะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายในกาแฟสมุนไพรบำรุงสายตานะครับผมท่านใดที่ตาต้อตากระจกนะครับมืดฝ้านะครับผมตาฝ้าตามัวครับ
ครับ มีทุกอย่างแล้วกาแฟสายแข็งก็มีครับ
กาแฟสายแข็งก็มีอีกโอ้สำหรับผู้ใดกินบอกข้าวบ่เป็นนะครับเด้อสำหรับที่ไหนบ่ถนัดกินบอกข้าวเขาก็มีกาแฟให้กินนะครับผมกาแฟสายแข็งนะครับผมกาแฟบำรุงสายตานะครับผมตามัวตาฝ้าตาฟางตาเป็นต้อกระจกตาบ่แก้งก็ล่องเอาไปมั้งนะครับเด้อนะครับผมสำหรับออเนี้ยของเราเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายนะครับผมทางช่องก็สนับสนุนนะครับในการหารายได้พิเศษนะครับผมนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณทุกการรับชมนะครับผมนะครับ
ครับผม ครับครับ ครับ
อาจารย์ครับทิ้งท้ายนะครับผมสวัสดีถึง FC นะครับผม
ครับครับสวัสดีครับครับFC ทุกคนครับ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 
ครับผม ครับ
ครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง